Doczilla สารคดีระดับโลก ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doczilla.com
Cougar,
คูก้า
catamount,
แคทเมาส์
puma,
พูม่า
mountain lion,
สิงโตภูเขา
panther.
แพนเทอร์
They have as many names as the places they used to live.
พวกมัน มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปตามถิ่นที่อยู่อาศัย
From New England to the Rockies,
จากรัฐนิวอิงแลนด์ไปจนถึงเทือกเขา ร็อกกี้
locals had their own nicknames for the tawny cat.
ชาวบ้านมีฉายา สำหรับพวกมันตามความพอใจ
Once they lived nearly everywhere in North and South America,
ครั้งหนึ่งพวกมันเคย อาศัยอยู่ทุก หนแห่งในทวีปอเมริกาใต้และ เหนือ
claiming the largest range of any New World mammal.
ครอบครอง อาณาเขตที่กว้างไกล กว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในโลกใหม่ทุกชนิด
But for more than 3 centuries,
แต่กว่า 300 ปีที่ผ่านมา คู ก้ากลับตกเป็นเป้าหมายของ
cougars have been hunted
การล่า
for their pelts, for sport,
เพื่อขน เพื่อเป็นการกีฬาและเพื่อเนื้อ
and even for meat. Once they were simply considered vermin, and countless thousands were killed by bounty hunters
ครั้งหนึ่งพวกมันถูกมองว่าเป็นวายร้าย และ คูก้านับพันตัวก็ถูกนักล่าสัตว์ฆ่า
as settlers tamed the West.
ยามที่นักบุกเบิกย้ายเข้ามาตั้งรกรากทางตะวันตก
Eventually, the sleek feline became so scarce
ในที่สุดเจ้าสัตว์ ตระกูลแมวผู้ปราดเปรียวก็มีจำนวนลด น้อยลงมากจนกระทั่ง
it was dubbed
พวกมันถูกเรียกว่าวิญญาณแห่งตะวันตก
Ghost of the West. By the 1960s, only a few thousand survived in all the U.S.
เมื่อถึงปี 1960 คูก้าในสหรัฐนั้นมี เหลืออยู่เพียงไม่กี่พันตัวเท่านั้น
Today,
วันนี้ชะตา
the fortunes of America's lion
กรรมของสิงโตแห่งอเมริกายังก้ำกึ่ง
are sharply mixed. A species that once covered two continents is now gone from eastern North America,
สายพันธุ์ที่ ครั้งหนึ่งเคยครอบ ครอง 2 ทวีป กลับ สาบสูญไปแล้วจากทวีปอเมริกาเหนือ ฝั่งตะวันออก
aside from a tiny remnant holding on in Florida.
นอกเหนือ ไปจากทายาทกลุ่มเล็กๆที่อาศัยอยู่ในรัฐฟลอริดา
Despite scattered sightings in the Northeast,
แม้ว่าจะมีการ พบเห็นอยู่ตามที่ต่างๆกระจัดกระจายทางตะวันออกเฉียง
cougars are considered extinct there.
เหนือแต่ก็ต้องถือว่าคูก้านั้นสูญพันธุ์ไป แล้ว
Hunting is now limited or banned in Canada and every U.S.
การล่า ถูกจำกัด และถึงขั้น ยกเลิกในประเทศแคนาดาและทุกรัฐในสหรัฐที่มีพวกมัน
state with cats, except Texas, allowing some populations to rebound.
ยกเว้นเฉพาะแต่รัฐ เท็กซัส ทำให้จำนวนคูก้าเพิ่มกลับมา
Today, some 30,000 cougars survive,
วันนี้คูก้าราว 30,000 ตัวยังมีชีวิตอยู่ กลับคืนมาจากภาวะใกล้สูญพันธุ์
back from the brink of extinction,
แต่ก็เป็นเพียง
but a mere shadow of what once was.
เงาของประชากรที่เคยมีอยู่
Cougars are solitary and secretive creatures,
คูก้าเป็นสัตว์รักสันโดษและลึกลับ มักจะคอย ระวังระวัยมนุษย์อยู่เสมอ
usually wary of humans. They often inhabit a remote mountainous landscape,
พวกมันอาศัยอยู่บนภูเขาอันไกลโพ้น ทำให้ยากต่อการพบเห็น
making them extremely hard to find, even for an expert outdoorsman.
แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญ
Filming mountain lions in North America is the most difficult thing I've ever done.
รอนเชสกล่าวว่าการ ถ่ายภาพสิงโตภูเขาในอเมริกาเหนือนั้นเป็นสิ่งที่ยาก
They're very elusive, they're rarely seen by anybody,
ที่สุดเท่าที่เคยทำ พวกมัน ลึกลับมากจนแทบจะ
and it's just a matter of actually going out and really looking for them,
ไม่มีใครเคย เห็น ต้องอาศัยความตั้งใจ
spending the time,
ใช้เวลามาก
the patience, the persistence.
ใช้ความอดทนสูงและความอุตสาหะ
Oftentimes I'll spend 2 weeks without seeing any cat,
เขาอาจต้องใช้เวลานาน2 สัปดาห์โดยไม่ พบเจอพวกมันสักตัวหนึ่งแต่ตอน
and then
นี้มันออกมาแล้ว
there it is.
One of the photographers of this film,
รอนเชสเป็นช่างภาพคนหนึ่ง ของสารคดีในตอน
filmmaker Ron Shade, will spend the next 2 years filming cougars in their natural habitat.
นี้ จะใช้เวลาอีก 2 ปีต่อไป ในการถ่ายภาพคู ก้าในถิ่นที่อยู่ตามธรรมชาติ
Working all over the American West, Shade has documented everything from grizzlies to elk,
การทำงานไปทั่วดินแดนตะวันตก ของอเมริกา ทำให้ เชสเคยบันทึกภาพทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่หมีกริซลี่ไปจนถึงเอลค์
capturing a stunning menagerie on film.
เก็บภาพที่น่าตื่นเต้นไว้บนแผ่นฟิล์มได้
Filming cougars is Shade's latest challenge.
การถ่ายภาพคูก้าคือความท้าทายครั้งใหม่ของเขา
A purist at heart,
ด้วยเป็นคนที่รักความสมบูรณ์
he's determined to enter the cat's world and film their secretive lives.
แบบ เขาจึงมุ่งมั่นที่จะ เข้าไปในโลกของคูก้า และถ่ายทำชีวิตที่ลึกลับของพวกมัน
Of course, when you seek out cougars, you run the risk that a cougar may find you.
แน่นอนว่าเมื่อ คุณออกไป เสาะหาคูก้า คุณก็ย่อมเผชิญกับความเสี่ยงที่ว่าคู ก้าอาจจะพบ
The only time that I had an aggressive encounter
คุณก่อน เขาบอกว่าครั้ง เดียวที่เกิดการเผชิญหน้าอย่างดุร้าย
would be a family group of cougars
ก็คือกับครอบครัวคูก้าที่เขาทำการ
that I'd been filming, and I found them in a patch of aspen,
บันทึกภาพ เขาพบพวกมันในป่าละเมาะ พวกมันนอนอยู่
and they had been bedded in there for the day.
ที่นั่นมานานหลายวัน
And one of the large kittens that was about a year and a half old started
แล้วลูกแมวตัวใหญ่ตัวหนึ่ง อายุประมาณปีครึ่ง ก็ เริ่มเดินเข้ามาหารอนจากจุดที่ไกลออกไปราว
stalking me from about 74 feet away.
22 เมตร
For 15 long minutes, the cat approached Ron.
เจ้าแมว ยักษ์ใช้เวลาถึง 15 นาที เต็มในการเยื้องย่าง
I had plenty of time as it was stalking me to think that
รอนบอกว่าเขามีเวลามากพอที่จะนึกว่าตัว เองคงถูก
that cat might be able to claw me up pretty good.
ตะปบเละแน่ๆ
I'd probably survive,
แต่เขาก็คงจะรอด
but
แม้ว่าพวกมันจะ ทำร้าย ได้รุนแรงใน
they can do a lot of damage in a short amount of time.
ช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ตาม
Even when the mountain lion got within 10 feet of Ron, he never stopped filming,
แม้เมื่อลูกแมวยักษ์เข้ามาห่าง จากรอนราว 3 เมตร เขาก็ยังไม่หยุดถ่าย
though he did have his pepper spray out.
ทำแต่ก็ได้เตรียมสเปรย์พริกไทยเอาไว้ แล้ว
I was reluctant to think that this cat was actually going to do me harm.
เขาบอกว่า เขาไม่อยากจะคิดว่าเจ้า แมว ยักษ์ตัวนี้จะมาทำร้าย แต่ เมื่อมันทำท่าคุกคาม
But when it got into a crouched position,
ก็ทำให้เขาเชื่อมั่นว่า
it convinced me that I didn't particularly care for that behavior, and I
มันคงจะเอาจริง เขาจึงพ่นสเปรย์พริกไทยใส่มัน
pepper sprayed it. I really did feel like prey,
เขารู้สึกเหมือนเป็นเหยื่อ
and
แล้วก็โชคดีที่เคยสัมผัส ประสบการณ์แบบนั้น
I felt very, very fortunate that I got to experience that, because
เพราะว่าจากเวลาหลายร้อยชั่วโมงที่ใช้ในการสังเกตและการ ถ่ายทำ
out of all the hundreds of hours of observation,
เขาไม่เคยได้พบสถานการณ์เดียวกัน
looking and
หรือการเผชิญหน้ากับ คูก้าแบบ
observing cougars, I've never ever had a similar situation or an aggressive encounter with cougars.
รุนแรงอีกเลย
In their natural habitat,
ในถิ่นที่อยู่ตามธรรมชาติ
cougars are remarkably solitary animals.
คูก้าเป็นสัตว์ที่รักสันโดษอย่างยิ่ง
Adults vigilantly avoid each other,
รุ่นใหญ่มักจะหาทางหลบเลี่ยงกันและกัน แทบจะไม่เคยเข้า
almost never approaching another cat,
ใกล้ตัวอื่น ยกเว้นแต่ในยามผสม
except with mating on their minds.
พันธุ์
Like house cats, females can go into estrus any time of the year.
เช่นเดียวกับ แมวบ้าน คูก้าเพศเมียนั้นอาจจะเกิดความต้องการขึ้นมาได้ทุกช่วงเวลาของปี
When a male detects the telltale scent,
เมื่อเพศผู้ได้ กลิ่นที่บ่งบอก มันจะเป็นฝ่าย
he makes the first move,
เคลื่อนไหวก่อน
advancing into the female's territory.
ก้าวล่วงเข้าไปในอาณาเขตของเพศเมีย
If she's receptive, they'll remain together about a week, hunting and sharing meals.
ถ้าหากว่าเจ้า เพศเมียยอมรับ พวกมันก็จะอยู่ด้วยกันไปราว1 สัปดาห์ ออกล่าและแบ่งปันอาหารร่วมกัน
During this time, the pair may mate as many as 60 or 70 times a day.
ในระหว่าง นี้มันอาจจะผสมพันธุ์วันละ 60-70 ครั้ง
But when the honeymoon is over, the male cat leaves and does not come back.
แต่ เมื่อยามความหวานสิ้นสุดลง เ จ้าเพศผู้ก็จะจากไปและไม่หวนกลับมาอีกเลย
In the world of the cougar, family life is reserved for mothers and cubs only.
ในโลกของคู ก้า ชีวิตครอบครัวนั้นมี ไว้สำหรับแม่และลูกน้อยเท่านั้น
Kittens are born about 3 months later.
ลูกแมวยักษ์จะถือกำเนิดขึ้นอีกราว 3 สัปดาห์ให้หลัง
The average litter numbers just 2 or 3 young.
จำนวนเฉลี่ยต่อครอกราว 2-3 ตัว
Born blind and weighing just 1 pound,
เมื่อแรก เกิดตาจะบอด และน้ำหนักเพียงแค่ครึ่งกิโลกรัมแต่พวกมันก็จะเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว
kittens quickly gain confidence. These youngsters are just a month old, big enough to leave the den and romp around under their mother's watchful eye.
เจ้า ตัวน้อยพวกนี้ อายุแค่ 1 เดือนแต่ก็ ใหญ่พอจะออก จากถ้ำ และวิ่งเล่นไปรอบๆภายใต้การจับตามองอย่างใกล้ชิดของแม่
They'll nurse until they're 3 months old.
พวกมัน จะกินนมจนถึงอายุ 3 เดือน
Cougar milk has 6 times the fat of cow's milk,
น้ำนมของคูก้านั้นมีไขมันมากกว่าน้ำนมวัวถึง
so kittens gain weight swiftly.
6 เท่า ลูกๆของมันจึงเพิ่มน้ำหนักได้อย่างรวดเร็ว
But scenes like this are not effortlessly photographed in the wild.
แต่ภาพเช่นนี้ใช่ว่าจะได้ มาง่ายๆ
So elusive is the ghost cat that it's virtually impossible to make an entire film, including this one,
เจ้าแมว ปีศาจประเภทนี้ลึกลับมากเสียจน ไม่สามารถถ่ายทำใน ป่าได้ทั้งหมด รวมทั้งภาพที่เห็นอยู่ นี้
without at least some footage of tame or captive animals.
ต้องมีการเสริมบางภาพจากพวก ที่เลี้ยงไว้หรือเป็นตัวที่เชื่องมากๆ
These cats are residents of the Triple D Game Farm, a large fenced property in Montana
คูก้าเหล่านี้ เป็นสมาชิก ของไร่ Triple D Game อาณาเขตส่วนบุคคลล้อมรั้วขนาดใหญ่ในรัฐมอนตานา
that makes several species available to photographers and filmmakers.
ที่ทำให้ช่างภาพได้มีโอกาสบันทึกภาพของหลายสาย พันธุ์
Don't put it right with mom, but maybe if it gets closer and sees where mom is, just let it go in naturally if it will.
Ron Shade rarely shoots under conditions like these,
รอนเชสมักไม่ค่อยถ่ายภาพภายใต้สภาวะเช่นนี้
but when cubs are involved, he believes it's best for both him and the animals.
แต่เมื่อมีลูกคูก้า เข้ามาเกี่ยวข้อง เขาเชื่อว่ามันจะดีที่สุดสำหรับทั้งเขาและสัตว์
When it comes to filming this captive cougar with the kittens in an enclosure under these controlled circumstances,
รอนบอกว่าการถ่ายภาพ ของคูก้าและลูกในกรง ภายใต้สถานการณ์ควบคุมนั้นทำให้ปลอดภัย
I feel it's far better
กว่าสำหรับทั้งตัวเขาและก็คูก้า
for
เอง
my safety and for the safety of the wild lions to do it this way.
การถ่ายภาพของคูก้าอายุเท่านี้ในป่า ก็จะทำให้ลูกคูก้าเกิดความเสี่ยงสูง
To get cougars
มาก
of this age in the wild,
ทั้งจากความเครียด
you would put the kittens at tremendous risk,
และโอกาสที่นักล่าจะเข้ามา ฆ่ามันทิ้ง
just from stress alone,
และแม้ กระทั่งคูก้าเพศผู้เอง
as well as allowing an opportunity for predators to come in
ก็สามารถจะ ฆ่าพวกมันได้ถ้า มีโอกาส
and kill the kittens. Even other male cats would often kill kittens if they had an opportunity. So I would much rather film a female with kittens
ดังนั้นรอน จึงคิดว่า การถ่ายทำพฤติกรรม ของคูก้าที่มีลูกอ่อนในกรง
doing this behavior in captivity than put wild animals at risk.
ย่อมดีกว่าที่จะทำให้พวกมัน เสี่ยง
I'm real pleased with what I'm seeing here
และเขาก็ รู้สึกพอใจกับสิ่งที่ได้เห็น
with the female
ซึ่งเป็นภาพของเจ้าเพศเมีย
acting naturally
กำลังทำความสะอาดให้กับลูก
and doing the grooming, doing
มันเป็นนิสัย ตามสัญชาตญาณ
exactly what the instinctive behavior would
ไม่ว่ามันจะอยู่ในมือของมนุษย์หรือในป่า
be, whether it's in captivity or in the wild. Licking the paw, that's quite nice.
ด็อกซิล่าสารคดีระดับโลก ภาคไทย ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doxilla.com
In 1999, Ron did get a chance to film a mother and cubs in the wild.
ในปี 1999 รอนเคยได้ มีโอกาสถ่ายภาพแม่และลูกอ่อนใน ป่า
It was a very rare opportunity
มันเป็นโอกาสที่หายากมาก
that began with a phone call from Jackson Hole, Wyoming.
มันเริ่ม ต้นด้วยเสียง โทรศัพท์จากเมืองแจ็กสันโฮในรัฐไวโอ มิง
When I received the call from a photographer friend of mine,
รอนบอ กว่าเขาได้รับ โทรศัพท์จากเพื่อนช่างภาพ
I didn't expect
เขาไม่เคย คาดหวังว่า
that I would actually ever get to see the cat,
จะได้เห็นคูก้า เพราะพวกมันน่าจะหายไปหมดแล้ว
because more than likely it would have been gone by the time I got there.
และที่ นั่นก็อยู่ไกลออก ไปถึง 800 กิโลเมตร ซึ่งก็จะต้องขับรถไป1วันเต็มๆ
It's 500 miles or so down there. It's a day's drive,
และเขาก็รู้ว่าถ้าได้เห็น มัน แค่นิดเดียวก็ถือว่า
and I knew that I would be lucky just to
โชคดีแล้ว
be able to see the cat,
และก็ยังเป็นเรื่อง คุ้มค่ากับการขับ
even for a day.
รถไป
But even for a day, it would be worth the drive.
The cougar family was on the very edge of an elk refuge
ครอบครัว คูก้าอยู่ที่ริมขอบของเขตพิทักษ์เอ ลค์
bordered by a small roadway.
โดยมีถนนเล็กๆกั้นเอาไว้
It was a perfect setting for filming cats in the wild,
มันเป็น ฉากหลังที่เหมาะ สมแก่การถ่าย ภาพคูก้าในป่า
and everybody knew it.
และทุกคนก็รู้ดี ช่างภาพและนักนิยมสัตว์ป่า
Photographers and wildlife enthusiasts came out of the woodwork for such a rare sight.
ต่างหลั่งไหลมาชมภาพที่หายากเช่นนี้
Since it is a protected area, nobody could leave
รอนเล่าว่า เนื่องจากเป็นเขตพิทักษ์จึง ไม่มีใครลงจาก
this public road to get any closer.
ถนนไปไกลๆได้
So the cats knew what to expect and was comfortable with that distance.
และพวกคูก้าก็รู้ ว่าควรจะคาดหวัง อะไรและก็รู้สึกสบายกับระยะขนาดนั้น
And I ended up
ดังนั้นเขาจึงได้เห็น มันนานถึง 5 สัปดาห์เต็มๆ
seeing the cat every day
ยกเว้นอยู่แค่
for 5 weeks, except for 2 days.
2 วันเท่านั้น
To observe a cougar for that long has probably
เขาบอ กว่าการมีโอกาสได้ เห็นคูก้าขนาดนั้นไม่เคยเกิดขึ้น
never been done.
และเขาก็ได้เห็นลูกๆของมันโต
And I actually got to see them grow up a bit.
ขึ้นนิดหน่อย ด้วย
One day, the favorite game was
ในวัน หนึ่งวันหนึ่ง เหยื่อที่พวกมัน
a chunk of elk hide,
โปรดปรานก็คือหนังเอลหนึ่ง
and
ผืน
each of the three kittens ended up
แล้วเจ้าลูกคูก้าแต่ละ
just working that piece of hide over as if it was making a kill.
ตัวก็ทำท่า เหมือนกับว่า มันเป็นผู้ล่ามาซะเอง
For me and for many people, it was the wildlife event of the century because we had a female
สำหรับเขาและอีกหลาย คน มันเป็นภาพ เหตุการณ์สัตว์ป่าแห่งศตวรรษ เพราะว่าได้ พบเห็นแม่คูก้ากับลูก3 ตัว
cougar with three kittens
ภายในทิวทัศน์ของเมือง แจ็กสันโฮรัฐไวโอมิง
within view of the town of Jackson Hole, Wyoming. There were wolves in the valley
และนอกจากนั้นก็ยังมี สุนัขป่าในหุบเขาที่ออกล่าเอลในฉากเดียวกัน
killing elk, all in the same scene,
แต่ก็ไม่มีใครยิงมัน
and nobody was shooting them. 50 years earlier, or
แต่ถ้าเป็นเมื่อ 50 ปีก่อน ทั้งคู ก้า
maybe even less than that,
ทั้งสุนัขป่าก็ต้องไม่
the cats and the wolves would have been killed.
รอดแน่ๆ
This made it just an incredible situation with these great predators being tolerated
นี่เป็นสถานการณ์ที่เหลือเชื่อ โดยที่นัก ล่าผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย เป็นที่ชื่นชอบและ เพลิดเพลินของผู้คนที่เฝ้า
and actually being enjoyed by hundreds of people observing them.
สังเกตมันอยู่นับร้อย
Sometime between their first and second birthdays, the next generation of mountain lions comes of age.
ในช่วงระหว่างขวบปีแรกและขวบปีที่ 2 สิงโตภูเขารุ่นต่อไปก็โตเต็มที่
The young adults will leave their mother's territory and establish one of their own.
เจ้าวัยรุ่นที่เติบโตขึ้นมาเหล่านี้จะ ออกจากอาณาเขตของแม่และจัดตั้งเขตของตัวเองขึ้นมา
An adult cougar lives alone in a home range that may be as large as 500 square miles.
คูก้า รุ่นใหญ่นั้นอาศัยอยู่ตามลำพังใน แนวเขตบ้าน ที่อาจจะกว้างใหญ่ถึง 800 ตารางกิโลเมตร
Establishing a home range can be a tough job.
การจัด ตั้งแนวเขตบ้านนั้นเป็นงานที่ยากลำบาก
For the young males, it may mean the difference between life and death.
สำหรับเจ้า เพศผู้รุ่นหนุ่ม มันอาจจะหมายถึงข้อแตกต่างระหว่างความเป็นและความตาย
Females require smaller tracts,
ส่วนเพศเมียนั้นต้องการอาณาเขต เล็กกว่า
which can overlap with those of other cougars.
ซึ่งอาจจะไปคาบเกี่ยวกับของคูก้าตัวอื่น
But a young male must find a home range presided over by no other male.
แต่เจ้าเพศผู้รุ่น หนุ่ม จะต้องหาอาณาเขตที่ไม่ได้เป็น ของตัวผู้อื่นๆ
If suitable territory is limited, a male may face a fight to the death
หากว่าพื้นที่เหมาะสมมีจำกัด เพศผู้ตัวหนึ่งก็อาจจะต้องต่อสู้จน
with an older male defending his home range.
ตายกับเพศผู้รุ่น ใหญ่ตัวอื่น ที่ปกป้องเขตบ้านของตัวเอง
Finding new territory is never easy,
การหาอาณาเขตใหม่นั้นไม่ใช่เรื่อง ง่าย
but in some places it can be downright impossible.
และในบางสถานที่ มันก็เป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิง
In southern Florida, cougars live in a wilderness area surrounded by dense human development.
ทางตอนใต้ของ รัฐฟลอริดา คูก้าอาศัยอยู่ในป่าที่ ห้อมล้อมด้วยสิ่งปลูกสร้างของมนุษย์
It may seem an unlikely setting for these large cats,
มันอาจจะ ดูไม่เหมือนเป็น บ้านของเจ้าแมวยักษ์เหล่านี้แต่ครั้ง
but once cougars lived everywhere in Florida.
หนึ่ง คูก้าเคยอาศัยอยู่ทุกหนแห่งในฟลอริดา
Called Florida panthers, they are a subspecies of cougars,
พวกมันถูกเรียกว่าฟลอริดาแพนเทอร์ เป็นสายพันธุ์ย่อยของคู
distinguished by their Roman nose profile and slightly smaller stature.
ก้าแต่แปลกไปตรงจมูกโรมันและรูปร่างที่เล็กกว่าเล็กน้อย
Today, only about 70 panthers survive,
วันนี้มีแพนเทอร์แค่ 70 ตัวเท่านั้นที่เหลืออยู่ เป็นทายาท
the last remnant of the species in the East,
กลุ่มสุดท้ายของสายพันธุ์ตะวันออก และเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่หายากและใกล้จะสูญพันธุ์
and one of the rarest and most endangered mammals in the world.
Pushed to the wetlands and mangrove swamps,
เมื่อถูกผลักดันจนต้องหลบไปอยู่แถบที่ดิน ชุ่มน้ำและป่าชาย
Florida cats contend with some things that their western cousins couldn't imagine.
เลน สัตว์เหล่านี้จึงต้องมี การปรับตัวบางอย่างที่ญาติทางตะวันตกของมันอาจจะนึกไม่ถึง
Actually, this alligator
อันที่จริงแอลลิเกเตอร์ตัวนี้อาจจะต้องเป็นฝ่ายกลัวมากกว่า
A hungry panther could make lunch out
แพนเทอร์ที่หิวโหยสามารถกินเจ้าสัตว์เลื้อยคลานฟันแหลมตัวนี้ได้อย่างสบายๆ
Panthers have been known to kill gators nearly
เป็น ที่รู้กันดีว่าแพนเทอร์นั้นสามารถฆ่าเกเตอร์ที่มีน้ำหนักมากกว่าตัว มันถึง 2 เท่าได้
But this one decides to pass.
แต่เจ้าตัวนี้ก็ตัดสินใจผ่าน
In all, the biggest difficulty
โดยรวมแล้วความยากลำบากที่ฟลอริดาแพนเทอร์ต้องพบเจอก็ คือ
is loss of habitat.
การสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย
It's estimated that wilderness is disappearing in Florida at twice the rate of
คาดกันว่าป่าในรัฐฟลอริดานั้น ลดน้อยลง กว่าป่าในประเทศบราซิลถึง 2 เท่า
forest. An average of
โดยเฉลี่ยราว 450 เอเคอร์ต่อวันต้องสูญเสียให้กับ
are lost
พัฒนาการที่เกิดขึ้นใหม่
to new development. For the panthers, it means their tiny population has little hope for increasing its numbers.
สำหรับแพนเทอร์ มันหมายถึงความ หวังริบหรี่ในการเพิ่มประชากรที่มีอยู่น้อยนิด แต่ผู้คน
But people are trying to help.
ก็พยายามจะช่วย
Most adult cats have been radio collared, making it possible to track their movements from the air.
แพน เทอร์รุ่นใหญ่จะถูก สวมปลอกคอ ทำให้ สามารถติดตามการเคลื่อนไหวของมันได้จากทางอากาศ
Wildlife biologist
นักชีววิทยาสัตว์ป่าดาเรลแลนด์เป็นผู้รับผิดชอบ
ensure the Florida panther's survival.
ความอยู่รอดของฟลอริดาแพนเทอร์
We locate the radio collar panthers 3 times a week.
เขาบอกว่าจะต้อง มีการสวมปลอกคอให้แพนเทอร์สัปดาห์ละ 3 ครั้ง
Part of the ongoing study we have to keep up with their movements, and we can tell quite a few things about what the cats are doing by the aerial surveys.
มันเป็นส่วนหนึ่งของการ ศึกษาอย่างต่อเนื่อง ที่จะต้องติดตามการเคลื่อนไหวของ พวกมัน ทำให้สามารถบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพวกมันได้หลาย
A male and female are together, there's a pretty good chance they're breeding, and we'll have a clue to keep our eyes peeled to see if that female dens then.
อย่าง โดยการ สำรวจทางอากาศ และถ้าหากว่าเพศผู้และ เพศเมียอยู่ด้วย กัน ก็มี โอกาสที่พวกมันจะผสมพันธุ์ และจะต้องคอยจับตาดูว่าแม่คูก้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหน
With so few Florida panthers in the
เมื่อฟลอริดาแพนเทอร์มีเหลือเพียงไม่กี่ตัว
the survival of every individual matters.
ความอยู่รอดของทุกชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ
Land and his partner Mark
แลนและเพื่อนชื่อมาร์ค ลอตส์เชื่อว่า
they know about
ยิ่งพวกเขารู้เกี่ยวกับแพนเทอร์มากเท่าใด
the brighter the animal's future.
อนาคตของมันก็ยิ่งสว่างสดใสมากขึ้นเท่านั้น
We'll then project 3 months down the road.
แลนกล่าวว่าพวก เขาจะติดตามไป
That's how long the gestation period is.
3 เดือน ซึ่งเป็นระยะตั้ง ครรภ์ของพวกมัน
When that date comes close, we'll kind of be paying a little bit closer attention to that particular female.
เมื่อเวลา ใกล้เข้ามาก็จะยิ่งให้ ความสนใจเจ้าเพศเมียตัวนั้นมากขึ้น
And if she does in fact give birth to kittens,
และ ถ้าหากว่ามันคลอดลูก สิ่งที่พบก็คือมันจะอยู่ในที่เดิม
what we'll find is she'll be located in the same place.
ในช่วงสัปดาห์
While they're at the den for the first few weeks, they don't move.
แรกของลูก นั้น มันจะไม่เคลื่อนย้ายไปไหน
Doczilla สารคดีใหม่เพียบ Doczilla สารคดีระดับโลก ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doczilla.com
Once they pinpoint a den site from a radio signal,
เมื่อพวกเขารู้ตำแหน่งของ ถ้ำจากสัญญาณ วิทยุ
they'll wait until the mother leaves the kittens alone for a while.
พวกเขา จะรอจนกว่าแม่ จะปล่อยลูกๆไว้ตามลำพังชั่วคราว
They have to work
ตอน นี้พวกเขาต้องทำงานให้เร็ว เพราะไม่รู้ว่ามันจะหวนกลับมาเมื่อไหร่
she'll return.
Okay, here we are. We found them all pretty quick. They're a good 3, maybe 4 weeks old.
Kittens are too small for radio collars.
เจ้าลูกๆนั้นเล็กเกินกว่าจะสวม ปลอกคอได้
Team can keep track of even the smallest panther by using a tiny chip
แต่ทีมงานก็สามารถ ติดตามแพนเท อร์เล็กๆเหล่านี้ ด้วยชิปขนาดจิ๋วที่ ฝังไว้ใต้ผิวหนัง
embedded in its skin.
Usually when we go into the den and work up the kittens, the most important thing we do is put the transponder chips in them.
แลนบอ กว่าตามปกติ เมื่อเข้าไปในถ้ำเพื่อ ทำงานกับลูกๆของมัน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการฝัง ชิปพวกนี้ไว้ในตัว
If we happen to catch that cat a few years down the road and
มัน ถ้าหากว่าสามารถจับได้สักตัว
20 miles away or whatever from where it was born, we'll be able to identify it and we'll know exactly who it was and where it came from and who its parents were.
หนึ่งที่ไหนสัก แห่ง ในอีก 2-3 ปีถัด ไป ก็จะ สามารถระบุได้ว่า มันเป็นใคร มาจากไหน
ND3
และใครคือแม่ของมัน
KO78T. Of course, some of the other things we do are determine the sex of the kittens.
นอกจากนี้สิ่งอื่นๆ ที่ทำก็คือการระบุเพศของเจ้าตัวน้อย
We give weights.
ชั่งน้ำหนัก
We also give them a little bit of worming medication,
รักษาพยาบาลเล็กน้อย เพื่อให้สดชื่นใน
just to kind of give them a little bit of boost for those first few weeks of life.
ช่วงสัปดาห์ แรกของชีวิต
The litter has two females and a male.
คลอกนี้มีเพศเมีย2ตัวและเพศผู้1ตัว
Their lives are very similar right now, but soon their futures will diverge.
ตอนนี้ ชีวิตของพวกมันคล้ายคลึงกันมาก แต่อีกไม่นานอนาคตของพวกมันจะแยกจากกัน ไป
The young male has an especially tough road ahead.
เจ้าเพศผู้ จะมีอนาคตที่ยากลำบากมากเป็นพิเศษ
Available habitat is pretty much saturated right now.
แลนบอกว่าอาณาเขตนั้น เต็มหมดแล้ว แทบ จะ ไม่เหลือที่ว่าง
There's not a lot of vacancies out there.
เลย
The young males need some place to hang out until
เจ้า เพศผู้รุ่นหนุ่มนั้นต้องหาที่พัก ชั่วคราวไปจนกว่าจะมีที่ว่าง
a vacancy comes open or they're old enough and big enough to challenge one of the dominant male.
ซึ่งรอให้ โต และก็แข็งแรงพอจะท้าทายผู้ยิ่งใหญ่สักตัวหนึ่ง
You almost expect them
และก็เกือบ จะแน่ใจได้ว่า
not to make it,
พวกมันอาจจะทำไม่ได้
just because the odds are so great against them.
อุปสรรคที่มีอยู่นั้นมากมายเหลือเกิน
Until recently, the most frequently reported cause of mortality for Florida panthers
เมื่อเร็วๆนี้ อัตราการตายของ ฟลอริดาแพนเทอร์จากการถูกรถชน เพิ่ม สูงมากขึ้น
was getting hit by a car. Efforts to lower speed limits and fence highways are helping,
การ พยายามจำกัดความเร็ว และกั้นรั้วตามทางหลวง ช่วยได้บ้างแต่ก็ยังไม่อาจแก้ไขปัญหาถิ่นที่อยู่ที่ลดน้อยลงได้
but they can't solve the underlying problems of shrinking habitat. Today, the leading cause of death for panthers is fights with other males over territory.
วันนี้ สาเหตุสำคัญที่ ทำให้แพนเทอร์เสีย ชีวิตก็คือ การ ต่อสู้แย่งชิงอาณาเขตกับเพศผู้ตัวอื่นๆ
Florida has committed more than
รัฐฟลอริดานั้นได้จัดพื้นที่กว่า
acres of protected habitat for panthers and other wildlife.
1 ล้านเอเคอร์เป็นที่อยู่สำหรับ แพนเทอร์และสัตว์ป่าอื่นๆ
But nearly half the Florida cats live on private land,
แต่แพนเทอร์ แห่งฟลอริดาเกือบครึ่ง หนึ่ง ต้องอาศัยอยู่บนพื้นที่ส่วนบุคคล
which could be developed in the future.
ซึ่งอาจจะถูกปรับปรุงในอนาคต
I think we need panthers out in the wild just because
แลนเชื่อว่าการมีแพนเทอร์ในป่า นั้นเป็นเรื่องจำเป็น
they've always been out in the wild.
เพราะว่าพวกมันอยู่ในป่าตลอด
Just because you're not allowed to hunt them
มา การที่เพียงแต่ไม่อนุญาตให้ล่า
here in Florida
เพราะไม่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจนั้น
and they really have no economic value, it doesn't mean they're worthless animals.
ไม่ได้ หมายความว่า พวกมันเป็น สัตว์ไร้ค่า
They're part of the
พวกมันเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศ
ecosystem, and we can't afford to lose
และพวกเขาก็ไม่อาจจะสูญเสียสายพันธุ์หนึ่งสายพันธุ์ใดไปได้
any species.
Loss of habitat is a critical problem for cougars in many areas.
การสูญ เสียที่อยู่อาศัยนั้นเป็นปัญหาสำคัญสำหรับคูก้าใน หลายพื้นที่
But even where encroachment by humans is not an issue,
แม้แต่ใน บริเวณที่การรุกล้ำของมนุษย์ไม่ใช่ ประเด็น ใหญ่
cougars face an even older foe.
คูก้าก็ยังต้องพบเจอกับศัตรูที่เก่าแก่ยิ่งกว่า
In the vast wilderness of Yellowstone National Park, centered in northwestern Wyoming,
ในป่าอันกว้างใหญ่ของอุทยาน แห่งชาติเยลโลสโตนซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของรัฐ ไวโอมิง
cougars are engaged in a high-stakes conflict with another predator.
คูก้าต้องตกเป็นคู่กรณีของนักล่าอีกชนิดหนึ่ง
Here, where cougars are called mountain lions,
ที่นี่ ในที่ที่คูก้าถูกเรียกว่าสิงโตภูเขา
wolves are their eternal adversaries,
สุนัขป่าเป็นศัตรูตลอดกาลของ มัน
competitors for both territory and prey.
เป็นคู่ แข่งทั้งในด้านอาณาเขตและเหยื่อ
Neither animal has a firm grasp on survival here.
สัตว์ทั้ง สองชนิดนี้ ไม่มีชนิดใดที่จะแน่ใจกับความอยู่รอด
Both were completely wiped out of the park in the last century.
ของที่นี่ ทั้ง คู่ถูกกำจัดออกจากอุทยานไปในศตวรรษก่อน
Mountain lions returned to the area on their own,
สิงโต ภูเขาหวนกลับคืนมาได้เอง
while wolves were reintroduced by park biologists.
ขณะที่สุนัขป่านั้นถูกนำกลับเข้ามาใหม่โดยนักชีววิทยาของอุทยาน
Now the two species are pitched against each other once more.
แต่บัดนี้ทั้งสอง สายพันธุ์ กลับต้องมาเผชิญหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง
Wolves have been known to steal lion kills, and they are capable of killing lone cats.
สุนัขป่า สามารถแย่งชิงเหยื่อ ของ สิงโตได้ และพวก มันก็อาจจะฆ่าสิงโตที่อยู่โดดเดี่ยว
But little is known about precisely how the wolf and the mountain lion interact,
แต่ปฏิกิริยาระหว่างสุนัขป่าและสิงโต ภูเขานั้นยังไม่เป็นที่รู้กันมากเท่าใด
something conservation scientist Tony Ruth hopes to change.
และเป็นสิ่ง ที่นักวิทยาศาสตร์เชิงอนุรักษ์โทนี่รูทหวังที่จะเปลี่ยนแปลง
Ruth has studied cougars for more than a decade.
รูทได้ ศึกษาคูก้ามานานกว่า 10 ปีแล้ว
She's now completing year 2 of a 6-year project in Yellowstone's northern range,
เธอผ่าน ปีที่ 2 จากโครงการ 6 ปีในเขตตอนเหนือของเยล โลสโตนเพื่อตรวจสอบความสัมพันธ์ ระหว่างนักล่าทั้งสอง
examining the relationship between the two predators.
แล้ว
Well, the focus of the study is primarily to look at the effects of the wolf recolonization on the cougar population.
เธอบอกว่าจุดหมายของการศึกษาก็คือ พิจารณาดูผลกระทบ ของการหวนกลับมาของสุนัข ป่า ที่มีต่อประชากรคูก้า
Two of the main things we're doing is trying to assess
สองสิ่งที่ พยายามจะ ประเมินก็คือ ประชากรนั้นเป็นอย่างไร
population and what kind of effect
และผลกระทบอะไรที่สุนัขป่า
interacting with wolves has on the cougar population.
มี ปฏิสัมพันธ์ต่อ ประชากรคูก้า
We've been
รูทบอกว่าเธอติดตามเจ้าเพศผู้ตัวนี้มา 3 วันแล้ว
tracking this male for about 3 days. At least we think it's the same one, and we just released the hounds,
และคิดว่าน่าจะ เป็นตัวเดียวกัน และก็เพิ่งจะปล่อยสุนัขตามกลิ่น ไป
and hopefully we'll end up with something in a tree here pretty quick.
และก็หวังว่าท้าย ที่สุดจะพบอะไรได้อย่างรวดเร็ว และก็ หวังว่าตัวแรกนั้นจะเป็นเพศผู้
And hopefully a male. It'll be our first resident male from the track size anyway.
และเมื่อพิจารณาจากขนาดของรอยเท้า
That's what we think it'll be.
ก็น่าจะเป็นเช่นนั้น
Specially trained cougar hounds pick up the scent and close in.
สุนัขตามกลิ่นที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นพิเศษได้กลิ่นแล้วก็เข้าไปใกล้
Cougars can sprint up to 40 miles an hour, but with little endurance, they're easily treed.
คูก้าสามารถพุ่งทะยานได้เร็ว ถึง 64 กิโลเมตรต่อ ชั่วโมงแต่ก็ไปไม่ได้ไกลนัก พวกมันเหนื่อยง่าย
They're charged and ready to go.
They
He's off. Ready? Okay. 1403. Stay up there, bud.
The dart immobilizes the animal,
ลูกดอกอาบยาสลบทำให้มัน
but he does not lose consciousness or fall from his perch.
เคลื่อนไหวไม่ได้แต่มันก็ ไม่ได้หมดสติห รือตกลงมาจากกิ่งไม้
The cat will remain awake but sedated while Ruth and her team do their work.
มันยังตื่นอยู่ แต่มึนงง ขณะที่รูทและทีมงานทำงานต่อไป
First thing we want to do is get
รูทบอกว่าสิ่งแรกที่ต้องทำก็ คือ
temperature, pulse, and respiration so we know
ดูอุณหภูมิของร่างกาย ตรวจชีพจร และการหายใจ
the vital signs of
จะได้รู้ถึง สภาพของเจ้าตัวนี้
this little cat, and we can monitor those through the workup.
และควบคุมในระหว่างการทำงานต่อไป
The team takes a blood sample and records at least 10 separate measurements of the cat's anatomy.
ทีมงานนำตัวอย่าง เลือด และบันทึกสรีระอย่าง น้อย 10 ตำแหน่ง
The average weight for a 2-year-old male like this one
น้ำหนักเฉลี่ยของเพศ ผู้วัย 2 ปีเช่น นี้อยู่ในราว
is about 130 pounds.
65 กิโลกรัม
Older males can reach 180.
ตัวที่แก่กว่านี้อาจจะหนักถึง 90 กิโลกรัม
48.5 on total length.
This is alginate, and what we're going to do is make an impression of the animal's foot
ผู้ช่วยของรูทบอกว่า จะทำรอย พิมพ์เท้าของมันเก็บเอาไว้
for just as a permanent record.
Okay. Nice. Okay. I think I'm going to give him some Bronco.
Next, the cat is fitted with a radio collar
ต่อมามันก็ถูก สวมปลอกคอวิทยุเ พื่อที่รูท
so Ruth can track his movements over the course of the study.
จะสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของมันไปตลอดระยะการศึกษา
Doczilla สารคดีระดับโลก พากย์ไทย ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doczilla.com
Finally, an injection will counteract the sedative, allowing the animal to fully awaken.
ในที่สุดยา ฉีดจะช่วยทำปฏิกิริยาต้านยาสลบ ทำให้มันตื่นตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
What we're trying to do is understand the cougar and portray that information that we've learned about what they are, who they are,
รูทบอกว่าสิ่งที่พยายามจะทำก็ คือ ทำความเข้าใจคูก้า และบอกเล่าถึง ข้อมูลที่ได้เรียน รู้ สิ่งที่พวกมันเป็นและ
how they behave,
พฤติกรรมของพวกมัน
to promote their conservation.
เพื่อเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์
There's really not any reason to be afraid of these large animals the way people are.
เธอบอกว่า ไม่มีเหตุผล เลยที่ต้องกลัว พวกมัน พวกมันขี้อาย
They're generally very timid, and the only way we can dispel those myths is through this type of research and intensively understanding them.
และทางเดียว ที่จะขจัดความ เชื่อเหล่านั้นไปได้ก็คือ ผ่านงานวิจัยแบบ นี้ และทำความเข้าใจพวกมัน อย่างลึกซึ้ง
Ultimately, it's for me to pass that information along and say,
เธอต้องการ ส่งผ่านข้อมูลนั้นต่อไป บอกว่าพวกมันเป็น อย่างไรและก็ไม่ใช่อย่าง
this is what cats are about.
ที่ทุกคนคิด
It's not what you think. I think he's going to be fine.
ตอนนี้มันคงจะดีขึ้นแล้ว
He came out of the drug really well.
พ้นจากฤทธิ์ยาสลบค่อนข้างดี
He's moving very well away from the site,
มันกำลังเดินไปจากจุดนั้น และก็มี อาการดีขึ้น
and he's in good condition. He's a
มันเป็นเพศผู้ที่แข็ง แรงและก็มีสุขภาพดี
strong, healthy male, and we'll be monitoring his movements through the course of the study, hopefully.
เธอจะเฝ้าสังเกตการเคลื่อนไหวของมันไปตลอดระยะการศึกษา
He's a young male, and so I'm expecting or hoping that he'll stay in the study area
มันเป็นเพศผู้รุ่น หนุ่ม และเธอก็คาดหวัง ว่า มันจะอยู่ในเขต การศึกษา
and be one of the resident males we can keep track of.
และก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถติดตามได้เสมอ
Already the team is monitoring 26 collared cougars in and around Yellowstone.
ทีมงานได้เฝ้าสังเกตคูก้าถึง 26 ตัว ทั้งในและรอบๆเยลโลสโตน
It's too early to predict the impact of wolves on the cougar population.
มันเร็วเกินไปที่จะคาดเดาผล กระทบที่สุนัขป่าจะมีต่อประชากรคูก้า
But one finding may not bode well for the cats.
แต่การ ค้นพบหนึ่ง อาจจะไม่ใช่เรื่องดีสำหรับแมวยักษ์
In 2 years, at least 4 young cougars have been killed by Yellowstone wolves.
ภายใน 2 ปีมีคูก้ารุ่นเยาว์ อย่างน้อย 2 ตัวที่ถูกฆ่าโดยสุนัขป่าแห่งเยลโลสโตน
If young cats are sometimes killed by other animals,
ในขณะที่ บางครั้งคูก้ารุ่นเยาว์ถูกฆ่าโดยสัตว์อื่นๆ
as adults, cougars survive by killing.
แต่คูก้ารุ่นใหญ่กลับมีชีวิตอยู่ได้ด้วยการฆ่า
A cougar must make a large kill every 1 to 2 weeks,
คูก้าจะ ต้องฆ่าสัตว์ขนาด ใหญ่ 1 ตัวทุกๆ 1-2 สัปดาห์
sooner if there are kittens to feed.
และก็เร็วกว่านั้นถ้ามีลูกที่ต้องหาเลี้ยง
Deer are usually the prey of